รถเยอะมาก โอ้สีสวยมากเลย เดี๋ยวมารีวิวให้ชมครับรถไถ โอ้ รถขุดก็มาครับ แล้วก็รถบรรทุกก็จะ รวมตัวกัน อยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ครับ ก็จะรวมตัวกัน ไป เดี๋ยวเราไปดูเขาลง ปูนเยอะครับปูนลงมาเยอะ ไปครับ คลิปนี้อาจจะ ยาวหน่อยนะ
ทรายทองเสนาเสียรักสลัดวิโม
โอ้โห
ด้วยแมคโครเจรนทรัพย์บุญด้วยแมคโคร เสียถาวร กำนันสยามสันเดช
นี่ครับ
บ่อทรายอยุธยาแลนด์บริจาคทรายมานะครับกำนัน ชัย
รุ่นเจริญการช่าง
ดีสันเดชถวายทรายปี40 คันขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลย
มีคนอยู่ไหมเนี่ย
นะครับเทวเทวดานางฟ้าที่ขนบุญใหญ่บารมีใหญ่มากันนะครับ
นบูนครับนบูน ฮะ นานแล้ว
ขอแรงนิดนึงนะครับขอนิดนึง
มากี่คันเนี่ย
ที่ยกอยู่ตอนนี้หลังจะหักแล้วนะครับไม่ไหวแล้ว
โอ้โหคนนี้กินก่อนเลยเนี่ย
ก็ยังเหลือ น้อยลูกเลยนะครับ
โอ้โห
ขอแรงกันนิดนึง
ครับทีมงานรุ่นเจริญการช่างครับ
ขอความร่วมมือกันนิดนึงนะครับขอความร่วมมือนะครับอนุโมทนาสาธุแป๊บหนึ่งนะครับ
ใครสนใจจะต่อกระบะเทรลเลอร์ก็ติดต่อมาครับสวยๆแบบนี้
คนละลูกนะครับคนละลูกสองลูกผลัดหมุนเวียนกันก็ได้นะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับคนละลูกสองลูก
ของอู่รุ่นเจริญการช่างครับ เป็นกระบะเลสทั้งคัน มากันเยอะครับหลายทีมงานเลย เดี๋ยวเรา มีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเข้าไป ดูหน่อยครับนี่
เพราะตอนนี้นะครับยังมีรถอีกหลายสิบคันเลยนะครับรถปูนอีกหลายสิบคันเลยที่ต่อคิวที่จะเอาปูนลงนะครับ ใครรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับขอความกรุณาช่วยกันนิดนึงนะครับช่วยกันขยับช่วยกันยกนะครับคนละลูกสองลูกขยับขยื่นกันหน่อยนะครับเพราะใกล้เวลา
สวัสดีครับ
11 โมงแล้วนะครับเราจะเอาปูนลงให้หมด
เอาอะไรมาวันนี้
ใกล้เวลา
ได้อะไรมาบ้าง
นะครับใกล้เวลาแล้วนะครับ
ได้มากี่ลูก
เดี๋ยวเราจะทำการถวายนะครับ ผ้าป่าทรายผ้าป่าปูนมหาบุญมหากุศลนะครับเวลาประมาณ11มือกันนิดนึงนะครับขอความร่วมมือกันนิดนึง
ไม่ได้ไปเลย ทีมงานแอด ทางยาวครับ
ขอความร่วมมือนะครับท่านที่
เสียอีทเสียอีท
รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปช่วยขยับขยื่นนะครับช่วยยกปูนกันหน่อยนะครับพอตอนนี้นะครับคนที่ยกไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ หลังหักนะครับ
เขานึกว่ารถมาน้อยเลยไม่ได้จัดคนไว้
โอ้โห
ที่ไหนได้อะดูดิ
นี่ไงขอแรงคันนี้เนี่ยเฮียบเนี่ย
ไอ้นี่ถ้ายกลงเองแล้วดูคันนี้นี่ โอ้โห ไม่หลังหักเลยอะ
โอ้โห ตาย คนงานเห็นแบบนี้ตาย ตายเลย
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่านึกว่ารถมาน้อย
ครับ
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยหรอก เยอะ เนี่ยครับ เสียบอล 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 วัยรุ่นพันล้าน ลูกพี่ไม่มาเหรอ อ๋อ
ลง1 2 3จะเตรียมให้ท่านรับประทาน ด้านบนศาลานะครับด้านบนศาลาเชิญได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ขึ้นมา
อ่ะ รถมากันเยอะครับ
ท่านที่บูชานะครับมารับประทานอาหารกันก่อนนะครับ
คนลงนี่ คนลงนี่ท้อเลย
ด้านบนศาลานี้เลยนะครับมารับประทานอาหารด้านบนศาลาเลยนะครับ
เดี๋ยวให้กันไปก่อนดิ
ด้านบนศาลาก็มีนะครับอาหารด้านบนศาลานะครับขึ้นมาบนศาลาเลยนะครับอาหารขนมไอศกรีมน้ำนะครับ เย็นๆชื่นใจน้ำหวานๆเก๊กฮวยโอเลี้ยงกระเจี๊ยบ มีให้ท่านทานเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีท่านทานเยอะแยะมากมายเลย คนที่มากับรถนะครับขอความกรุณาช่วยกันยกปูนลงด้วยนะครับผมนะครับช่วยกันยกปูนลงหน่อยนะครับตอนนี้ คนที่ยกอยู่ไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวจริงๆเพราะยังมีอีกเป็นร้อยเลยนะครับมีอีกเป็นร้อยเลยนะครับ วันนี้นะครับรถทรายคร่าวๆนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น100 คันนะครับและปูนก็ประมาณ50 ตันใน50 ตันกี่ลูกเนี่ยผมก็ไม่รู้ ปูนใน50 ตันนะครับคร่าวๆที่ผมโฆษกพอจะรู้นะครับ50 ตันในกี่ลูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าน่าจะเป็นร้อยๆนะครับน่าจะเป็น 100 ลูก
โอ้ ปูนประมาณ 50 ตันครับ
นะครับ เอาท่านที่มาแล้วนะครับมารับประทานอาหารด้านบนก่อนนะครับมารับประทานอาหารด้านบนศาลาก่อนเลยนะครับด้านบนศาลานะครับ
บอลสุพรรณครับ รถสวยมากเลยคันนี้
ทางวัดเรานะครับจัดเตรียมอาหารให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนศาลา
แต่งเต็มจริงครับคันนี้ เอ๊ะคนขับไปไหนเนี่ย คนขับไปไหนหมดครับเนี่ย
ขอความกรุณาขอความร่วมมือนะครับช่วยกันยกปูนลงหน่อยนะครับรับประทานอาหาร
อ่ะเดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปให้เร็วที่สุดแล้วกันเพราะว่ามันจะยาว
ยังมี
เดี๋ยวพาไปชมโอ้โห
ขบวน
นี่ข้างนอก
มาด้วยกันนะครับช่วยกันยกปูนลงนิดนึงนะครับช่วยยกปูนลง
ยังอยู่อีกเยอะเลยครับ เยอะมาก โอ้โห ให้ดู บรรยากาศในวัดกันหน่อยครับ อยู่ที่จังหวัดอยุธยา อำเภอเสนาครับ นี่ครับบรรยากาศ วัดก็ใหญ่ครับใหญ่มาก มากันหลายที่ครับ เอาเทรลเลอร์มาครับ
ตอนนี้พระคุณเจ้านะครับหลวงพ่อแม่มาแล้วนะครับลงมาแล้ว นะครับ ตอนนี้รถปูนยังมาไม่หมดเลยยังขนกันลงไม่หมดเลยนะครับใครว่างๆนะครับใครที่มาแต่รถนะครับคันไหนแต่ละคันช่วยยกปูนกันลงด้วยนะครับผมนะครับช่วยยกกันปูนกันลงหน่อย นะครับคนละลูกสองลูกนะครับก็ยังดีสองคนลูกก็ยังดีนะครับ เพราะรถยังรออีกหลายสิบคันเลยนะครับรออีกหลายสิบคันเลย
โอ้โห
น่าปลื้มปิติน่าชื่นใจน่ายินดีที่สุดเลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ประวัติศาสตร์ ของทางวัดหน้าต่างเลยนะครับเป็นครั้งที่ประวัติศาสตร์จริงๆนะครับที่เทวบุตรเทวดานางฟ้านะครับขนบุญขนบารมีขนโชคขนลาภมาให้กับทางวัดเรานะครับอานิสงส์ผลบุญครั้งนี้ขอย้อนกลับไปหาทุกคนทุกท่าน
เดี๋ยวไปหา เสียงอกเสียงอกหน่อย
เป็นร้อยเท่าพันทวีเลยนะครับหลังจากนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านทุกบริษัททุกห้างร้านให้มีเงินไหลนองให้มีทองไหลมามีงานเข้าไม่ขาดมีเงินเข้าเยอะๆเลยนะครับผมต่อไปนี้สวัสดีครับสวัสดีต่อไปนี้เตรียมรับงานได้เลยทุกห้างร้านทุกบริษัท
ไปช่วยเขาหน่อย
นะครับ
ไปช่วยเขาลงหน่อย
เพราะครั้งนี้เป็นบุญใหญ่
โอ้โห
นะครับบุญใหญ่บารมีใหญ่มากๆนะครับบอกได้เลยเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่และบารมีที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับสำหรับทุกคนทุกท่านนะทุกห้างร้านที่มาสร้างบุญบารมีกับทางวัดหน้าต่างในครั้งนี้
นานแล้ว เช้าเลย อ่ะ เมื่อคืนไอ้อะไรนะลำไยเหรอ
เพราะบุญได้สร้างวัดเนี่ยเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่
ได้ไปดูเปล่า
นะครับ เราเอาปูนเราเอาทรายมาเนี่ยครับก็เปรียบเสมือนเรามาสร้างวัด นะครับมาสร้างวัดหน้าต่างด้วยกันนะครับ
ได้ได้
เพราะตอนนี้ทางวัดก็กำลังสร้างเขื่อนทำเขื่อนกันเต็มเลย
ที่ไหนเนี่ย อ๋อสวนแตง อ๋อ
นะครับเพราะการสร้างวัดสร้างวาบอกแล้วนะครับว่ามันเป็นบุญใหญ่
ครับ
บุญใหญ่จริงๆนะครับบุญใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวพระคุณเจ้านะครับฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันพระทหารเพลเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการทอดพระป่าทรายพระป่าปูนนะครับพระป่าทรายพระป่าปูน
แม็ก
เดี๋ยวเสร็จแล้วทุกคนทุกท่านนะครับรับประทานมาดีครับ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขนปูนลงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เชิญขึ้นบนศาลาเลยนะครับ คนที่รถที่ขนปูนขนทรายเสร็จแล้วนะครับ ไปจอดที่ลานจอดรถนะครับ ไปจอดที่ลานจอดรถเลย
ปุ๊บปุ้ย
เดี๋ยวเราจะขอบันทึกภาพนะครับ บันทึกรูปบันทึกวิดีโอเพื่อเป็นที่ระลึก กับทางวัดหน้าต่างเรานะครับ เพราะครั้งนี้เป็นครั้งที่ประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ เป็นครั้งประวัติศาสตร์จริงๆ
ทีมงานเสียปุ้ยขับมาเองเลยครับ
เป็นครั้งที่ประวัติศาสตร์ของทางวัดหน้าต่างเราเลย นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ ไม่เคยมีบุญใหญ่บารมีใหญ่แบบนี้มาก่อนเลยนะครับสำหรับวางวัดเรานะครับ ที่รถบรรทุกทั้ง6 ล้อ 10 ล้อบรรทุกห้างร้าน มารวม นะครับ มาสร้างบุญบารมีครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ เยอะมากมายขนาดนี้นะครับ เป็นประวัติศาสตร์จริงๆขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ ต่อไปนี้นะครับ ขอให้ทุกบริษัททุกห้างร้านทุกคน ขอให้มีเงินไหลนอง ขอให้มีทองไหลมา คิดอะไรขอให้เป็นเงิน คิดอะไรขอให้เป็นทองนะครับ แจ็คเสนาโอเคนะครับแจ็คเสนาโอเคนะครับมาหาโฆษกหน่อยนะครับคุณแจ็คเสนาโอเค นะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย คุณแจ็คเสนาโอเครูปหล่อ ครับ มาหาโฆษกนิดนึงนะครับมาหาคุณจ้านิดนึงนะครับคุณแจ็คเสนาโอเค อยู่ตรงไหนเอ่ยคุณแจ็คเสนาโอเคมานี่นิดนึง
<laughs> อ่ะต้องโยนแล้วครับชั่วโมงนี้ต้องโยนอย่างเดียว โยนอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันเยอะ แล้วต้องทำเวลาด้วย
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วม
เยอะเลยครับ นี่เป็นไง เอาเฮียบมาแล้วครับ ยกลงเลยครับ อ้าวยกแล้วครับ โอ้ ได้กี่ตันเนี่ย ถ้าล่วงมานี่เก็บยากเลยนะ ครับ เอามาใส่คันนี้ครับ แล้วก็ ยกลงทีเดียว มา ทีมงานของ รุนเจริญการช่างนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวให้ดูนี่โอ้โหสุดจริง ติ๊กเอาเปรียบเขาเนี่ย แหมเป็นไงครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวหมด ออกทางไหนก่อน ไปเลยไปเลย เลย แม็กคันเร่งจม ทีมงานพี่สานิตครับอู่รุ่นเจริญการช่าง อันนี้ก็เป็นทีมงานเดียวกันครับ อยู่ใกล้ๆกับอู่พี่สานิตครับเนี่ย แหมทีมงานพี่สานิตนี่เขา รวดเร็วทันใจจริงครับเนี่ย โอ้ เล่นเฮียบเลยเฮียบยกเลยครับ อ่ะ ก็ ฝากไปด้วยครับช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ฝากไปด้วยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับ ช่อง YouTube เจมส์สายชิวด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ